นี่นะฮะกี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่าละวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่คือ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับปีนี้คุณแม่อายุครบ ห้าสิบสอง ปี ไม่รอช้าเดี๋ยวเทียนจะหมดเล่ม เราไป happy birthday คุณแม่ก่อนเลยเราประกอบเอ่อกิจการเรื่องของ การแบบขนส่งนะฮะพอดีดูสงครามส่งด่วนแล้วอยากทำธุรกิจบ้าง เจ้าไปอยู่ใส่โทรหายามใด Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเถอะยังไงก็ไม่ได้กินแล้ว เอ๊ะ อันนี้นะครับ ก็วันเกิดหมุนหมุนเค้กหน่อย ครบ ห้าสิบสอง ปีของแม่ ปีที่แล้ว <laughs> ซื้อทองห้าบาทเนาะทองห้าบาท ปีนี้ก็ไม่รู้ซื้ออะไรก็แม่ไม่รู้แม่ชอบอะไรมั่งอ่ะ ก็ทองเงินทองอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ชอบ ปีนี้ก็เลยซื้อทองมาให้อีก แต่ว่าน้อยหน่อยเป็นสามบาททองสามบาท นะฮะ อ่า นี่นะฮะเป็นบาทแรก นะครับ เป็นบาทที่สองนะครับ
นี่ มีสามบาท
ทองสามบาทครับคุณแม่ ชอบไหม
อืม
ก็ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงครับ ปีนี้ขอให้อยู่กับลูกไปนานๆ ได้ happy birthday แม่จนแปดสิบเก้าสิบนะครับ รักแม่ที่สุด อันนี้หยอกเล่น
หยอกเล่น
หยอกเล่น ของจริงอยู่นี่ ให้เดาว่าคืออะไร
จิวเวลรี่เป็นจิวเวลรี่
มาแกะเอง
มันต้องเป็นจิวเวลรี่
เดี๋ยวมึงดู
ว้าว สวยมากเลย
ซื้อสร้อยเพชรให้คุณแม่
เพชรจริง
เพชรจริง เดี๋ยวใส่ให้ คือหนูก็ดูว่าหลายอย่างมันแบบไม่รู้จะเหมาะกับแม่เปล่าแบบว่ามันมีสร้อยหลายอัน เล็กไปไหมเนี่ย มันจะได้อยู่
คันไหมอะ
ฮะ
คัน
ขันก็ไม่ต้องใส่
คัน แกะกันบ้าง อืม
รัดไหม
เอาไปเปลี่ยนได้ไหม
เอาไปใส่เข้าเพิ่มได้
โอ้รัดรัด
ได้อยู่
ได้อยู่
ลองจบ
โอ้รวยมากเลย
สามกะรัตปะ สามกะรัต
อืม
สามกะรัต เก็บไว้ดีๆห้ามเอาไปจำนำ
จอด เฮ้ยสวยฉันเป็นคนรวยคนหนึ่ง
เนี่ย โชว์กล้องหน่อย
ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือน
เพราะสิ่งนี้ก็โอเคนะเนอะไม่รัดด้วย ไม่ยาวไปด้วย
กำลังดี
อืมโอเคสวยงามทองคำขาวขอบคุณ